นี่ งามๆค่ะ เออวันนี้เจอแต่เห็ดสวยๆค่ะ นี่ค่ะดอก กลองจะมัวมัวแล้วค่ะ <laughs> ทุกน้ำ เห็ดดอกสวยมากค่ะวันนี้ โอ้ย เปิดออกมา กำลังพอดีค่ะดอก ไม่บานแล้วก็ไม่ ไม่เล็กเกินค่ะ อันนี้เล็กเกินค่ะ ไว้ก่อน นี่ค่ะ ดอกงามเหลืองอารามค่ะ อุ้ยตรงนั้นมีอีกค่ะ นี่ค่ะอยู่เป็นกระจุกเลยค่ะ หรือว่าเมื่อวานวันอาทิตย์วันก่อนวันเสาร์ไม่มีใครมา พวกไก่ก็ไม่มา <laughs> มาวันศุกร์กันค่ะแล้ววันนี้วันจันทร์มันทำให้เฮ็ดเยอะจัง ไม่มาเสียดายแย่วันนี้ กลัวฝนจะตกค่ะเลยไม่อยากมา เพราะว่าดูในโทรศัพท์ว่าฝนตก แต่มาถึงฝนไม่ตกแต่ว่ามืดค่ะ นี่ค่ะป๋า แล้วเฮ็ดจะขึ้นไตบลูเบอรี่อะค่ะ ป่ามืด แต่ฝนไม่ตกค่ะ ตกนิดๆมาตอนเช้าตอนนี้หยุดแล้วค่ะ ดอกงามๆค่ะ เจอแต่ดอกงามๆวันนี้ อันนี้เละ <laughs> เจออีกกลุ่มหนึ่งค่ะ นี่ค่ะเขาจะอยู่ เขาจะอยู่ตายตอนส้นเนี่ยค่ะ หันมาเจอเรื่องอาราม นี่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 โอ้ยหนังแก๊บเลยค่ะตรงนี้ นู่นข้างในนู่นก็เต็มค่ะ นี่นี่นี่ นี่ค่ะ เต็มเลย กำลังสวยค่ะดอก โอ้ย ติดมอสค่ะ เหลือก็ค่ะเล็กๆเล็กๆไว้ก่อนค่ะ แต่พูดถึงเล็กๆก็กินร้อยค่ะกินร้อยมากเลยค่ะ ไว้เก็บวันหลังอีกค่ะ <laughs> เอาไปหมดเดี๋ยววันหลังไม่ได้มาค่ะ เหลือไปเก็บวันหลังมั้ง <laughs> นี่ ได้เยอะแล้วค่ะวันนี้ มาไม่ถึง โอ้ยนี่เปื่อยน้ำ ข้างใน นี่ค่ะ นี่ อันนี้เอาไว้ก่อนค่ะ เอาอันนี้ติดมาแล้วเอาไปกัน นี่ค่ะ อันนี้เอาไว้ก่อน นี่บานแล้วดอกนี้ กำลังบานค่ะ เหลืองอาราม นี่ เยอะเยอะค่ะ สรุปว่าไม่มีใครมาเก็บเลย <laughs> โชคดีเลยค่ะวันนี้โชคดีมากๆค่ะ มีเลยนี่ค่ะ ดอกกำลังสวยพอดีเลยค่ะ วองแวงวองแวงกิ่งไม้ เก็บเอาเก็บเอาค่ะวันนี้ มาช่วยแต่พี่น้องเออ <laughs> เฮ็ดเยอะวันนี้มาช่วยเก็บตะค่ะ และวันศุกร์มาหนู แย่งกับฝรั่งค่ะ วันนี้ป้าเงียบเงียบ ไม่มีใครมา พี่ตากับพี่กุนก็ไม่ได้ยินเลยค่ะ ไม่รู้ไปยอบเก็บอยู่ตรงไหนเร็ว <laughs> เล็กๆก็ยังเยอะค่ะ นี่ค่ะ เหลือก็ที่ใหญ่ๆค่ะ นี่เล็กๆเต็มนี่ค่ะ โอ้โหข้างในนู้นก็มีค่ะ เกิดใต้ไม้ ดูตรงนี้ค่ะ โอ้ย เรื่องไปทางดงค่ะ แต่ว่าดอกก็ยังไม่นั่นค่ะ อาจจะเพิ่งเกิดตรงนี้ นี่เต็มเลยค่ะ ดอกอย่างน้อยอย่างเล็กค่ะ ไม่เอาดีกว่า เล็กเกิน แต่ว่าข้าสวยนี่ค่ะ ข้าอวบ เอาไหม ไม่เอาค่ะได้เยอะแล้ว <laughs> ยิงอีก ได้เยอะแล้วไม่เอาค่ะยิง ค่อยมาเก็บวันหลังค่ะ มันเต็ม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  นี่นี่ โอ้ยเยอะมากเลยค่ะ ดูนี่ค่ะ เอาไหม ไม่เอาก็เสียดาย ลงดิ ยังเล็กเกินค่ะ เอาไว้ให้คนอื่นค่ะ มีแต่ข้าบวบๆค่ะเฮ็ดวันนี้ มีแต่ข้าบวบๆ ข้าเฮ็ดนะคะไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ข้าไก่ค่ะข้าเฮ็ดค่ะบวบๆ <laughs> ข้าอวบๆนี่ค่ะสวยๆค่ะ นี่ นี่ค่ะ เดินเก็บอยู่แป๊บเดียวใด เป็นโลโลกว่าแล้วค่ะ มีคนเดินเหยียบ ฝนเริ่มลงเม็ดอีกแล้วค่ะ ฝนปล่อยๆ ค่ะ เก็บไปท้ายมั่งไม่ได้ท้ายมั่งค่ะ <laughs> ต้นไม้มันเยอะค่ะท้ายยากก็เลยไม่ค่อยได้ท้ายนี่ค่ะ ได้เยอะแล้วค่ะ ไปค่ะหาต่อ ฝรั่ง <laughs> ฝรั่งพึ่งข้าวมาค่ะสามคน แต่นี่เขาไม่ได้เก็บเห็ดนะคะ น่าจะเดินออกกำลังกายค่ะ เดินเข้าไปข้างใน เราหาเห็ดโตค่ะ <laughs> โอ้ยแตก แตกหมดค่ะเห็ด เป็นแถวอีกแล้วค่ะ <laughs> เกิดเป็นแถวนี่ค่ะเห็ดนี้ เขาจะเกิดเป็นกลุ่มเป็นแถวเลยค่ะ นี่นี่ สวยมาก วันนี้ได้เห็ดสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะนั่นค่ะ กลองจันนั่นนะคะเป็นมอกมอกโดนโดนไอ้น้ำค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ใครความที่ว่าความจำดีอะค่ะจำแม่น <laughs> เพราะว่าเฮ็ดนี่เขาจะเกิดที่เดิมค่ะ สมมติว่าปีนี้เก็บตรงไหนอะค่ะ ปีหน้าเขาเกิดตรงนั้นเลยค่ะ เกิดที่เดิมค่ะ นี่ค่ะ ถ้าว่าใครความจำดีจะได้เยอะ ล้นเพราะเขาจะเกิดที่เดิมเลยค่ะ เดินผ่านไปแล้วไม่เจอ เดินกลับมาเจอค่ะ <laughs> เล็ก นี่ค่ะเต็มเลยนี่ค่ะเล็กๆโอ้เยอะแยะไปหมดเห็ด นี่ค่ะโอ้ยเหลืองอาราม นี่ค่ะกลุ่มนี้ วันก่อนไก่เก็บตรงนี้ค่ะ แล้วก็ เอาเล็กๆอะค่ะเลือไปค่ะ ก็ยังอยู่ค่ะ <laughs> แอบดีค่ะ นี่ นี่ค่ะแล้วตรงนู้นก็มีค่ะ นี่ค่ะ เป็นกระจุกเลย แต่ยังไม่โตเท่าไหร่แต่ก็เอาได้แล้วค่ะ มีคนเหยียบนี่ ไก่อุตส่าห์ปิดให้มีคนเหยียบค่ะ นี่ค่ะ ได้ครึ่งตะกร้าเลยค่ะ ยังพี่ แต่ว่าเจอแกอยู่แกเดินออกโอ้ยเต็มตะกร้าเลยตรงไหนนั้น
โอ้โหพี่เดินมั่วเลยค่ะพี่เดิน
ได้กันมาคนเต็มตะกร้าเลยค่ะ นี่ค่ะ ผลงานวันนี้ค่ะ ผลงานสามสาวค่ะ เก็บกัน ประมาณสองชั่วโมงค่ะ ได้คนตะกร้าเลยค่ะ ออกมากินข้าวกันก่อนค่ะ เอาข้าวมากินในป่ากันค่ะนี่ค่ะ เก็บกันเมื่อกี้ค่ะเยอะมากค่ะวันนี้ มีแต่ดอกสวยๆค่ะนี่ของพี่ตา <laughs> ของพี่กุลอันนี้ของไก่ค่ะ นี่ เต็มเลยค่ะได้กัน ดอกสวยๆค่ะ ค่ะอ้วนๆอุ้ยดีใจวันนี้ได้เห็ดสวย <laughs> ได้เห็ดสวยๆค่ะ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จก็อาจจะข้าวไปอีกสักแป๊บหนึ่งค่ะ แต่ว่ากินข้าวเสร็จก่อน <laughs> หิวข้าวกันแล้วค่ะ <laughs> เถียง โอเคค่ะ เดี๋ยวจะพาข้าวไปเก็บอีกรอบนึงค่ะ